วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 ยังไม่จบ กระแสความแรงของสาววอลเลย์บอลหญิงไทยก็ยังไม่จบ หลังจากที่สาวไทยรุ่นใหม่ทำผลงานกระหึ่มชาวโลก แต่ในรอบที่2กลับกลายเป็นผลงานที่ดูจะย้อนแย้งกันสักหน่อย แต่สำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงไทยแล้ว พวกเขายินดีและชื่นชมผลงานของสาวรุ่นใหม่ของไทยเรากันทั้งประเทศ แต่อาจจะมีแฟนอาเซียนที่คอยจะแซะอยู่เรื่อยๆ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลไทยก็ต้องรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นยังไง ดังนั้นในคลิปนี้ ผมได้นำคอมเมนต์ความคิดเห็นต่างๆนานา ทั้งที่มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง มานำเสนอให้ดู ซึ่งต้องบอกก่อนว่าความคิดเห็นรุนแรง หรือส่อเสียดไปในทางที่ไม่ดี ผมจะไม่นำมาลงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งความคิดเห็นต่างๆ มีทั้งแฟนอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ และเวียดนามเป็นส่วนใหญ่ และผมได้คัดสรรมาให้ทุกท่านได้ดูดังนี้ เริ่มที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ยังไงเราก็ภูมิใจในตัวของพวกคุณ ทีมชาติไทย พวกคุณทำให้ชาวอาเซียนมีชื่อเสียง ทำให้ทั้งโลกได้รู้ว่า นักกีฬาตัวไม่สูงใหญ่เหมือนพวกเขา ก็สามารถต่อสู้กับชาวยุโรปได้ อย่าประมาทเราก็แล้วกัน ความคิดเห็นถัดไปครับ ตอนแรกฉันมองว่า ทีมไทยน่าจะผ่านรอบนี้ไปได้ หากชนะทั้งแคนาดากับเยอรมัน แต่พวกคุณทำให้เราผิดหวัง เราเลยเปลี่ยนไปเชียร์ญี่ปุ่นแทนนะ ความคิดเห็นถัดไปครับ มันสุดยอดแล้วทีมหญิงไทย เราภูมิใจในตัวพวกคุณทุกคน ถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านเข้าไปในรอบที่3เรารู้ว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่าย ผู้เล่นอาวุโสออกจากเกมในปีนี้ ดังนั้นมันจึงเป็นข้อพิสูจน์และทีมไทยทำได้ดีมาก อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ฉันมาจากอินโดนีเซีย ฉันคอยติดตามชมเกมไทยมาโดยตลอด เพราะมีผู้เล่นที่เคยมาเล่นในอินโดนีเซีย บีม เป็นผู้เล่นที่ฉันหลงรัก เธอมีรอยยิ้มที่สดใส ไม่แปลกที่วอลเลย์บอลโลกจะยกย่องพวกเธออยู่เสมอ รักนะ บีม ความคิดเห็นถัดไปครับ วอลเลย์บอลหญิงไทย หลังจากไร้รุ่นพี่ พวกเขายังดำเนินเกมได้ขนาดนี้ ถึงแม้จะไม่ผ่านไปในรอบที่3แต่ฉันภูมิใจแทนคนไทย ที่ยังมีนักกีฬาดีๆ ที่ต่อสู้กับทีมตัวสูงระดับโลกได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นถัดไปครับ การเล่นกับคนตัวสูง มันเป็นเรื่องยาก มันเป็นเรื่องที่ยากลำบาก เราเข้าใจ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เรายังอยากรู้คือ ทำไม ต้องให้นักกีฬาคนเดิมๆเล่นจนหมดเรี่ยวแรง ทั้งที่มีนักกีฬามาร่วมแข่งขันตั้ง 14 คน ความคิดเห็นถัดไปครับ พวกคุณเก่งมาก ถึงแม้จะไม่ผ่านเข้าไปในรอบที่ 3 เรามาจากฟิลิปปินส์ ภูมิใจมากที่มีชื่อชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขึ้นชื่อในทำเนียบวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก หากเป็นทีมฟิลิปปินส์ ฉันคงจะเฉลิมฉลองอย่างหนักเลยละ อีกท่านก็แสดงความคิดเห็นว่า ทำไมทีมไทยถึงได้หย่อนยานกับทีมที่ไม่ค่อยเก่ง หากเป็นทีมเราคงโดนด่าเละ พวกคุณควรพยายามตั้งแต่แรกในรอบที่ 2 ไม่ใช่พยายามในเกมสุดท้าย มันไม่มีประโยชน์ นั่นแหละคือปัญหาที่ต้องแก้ไขต่อไป ความคิดเห็นถัดไปครับ เรามองทีมไทยเล่นแล้วมีความสุขทุกครั้ง และตื่นเต้นมากในทุกเกม ถึงแม้ว่าจะไม่ผ่านรอบต่อไป เราก็จะเชียร์ต่อไป เรารักทั้งฟิลิปปินส์และไทย ความคิดเห็นถัดไปครับ ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ที่มาถึงจุดนี้ได้ ถึงแม้จะเป็นผู้เล่นใหม่ ฉันยังกังวลกับทีมของฉัน อินโดนีเซีย อยู่เสมอ พวกคุณมาเล่นระดับนี้ได้ ถึงแม้จะไม่ได้ผ่านรอบต่อไป แต่มันคือเกียรติของอาเซียน อย่างไรก็ตามชาวอาเซียนอย่างไทย อินโดนีเซีย เวียดนาม อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ก็เป็นคู่แข่งขันกันในทุกสนาม ทั้งในซีเกม อาเซียนกลางปี เอเชียนเกม แต่อยังน้อยแฟนๆของพวกเขาก็ยังรักและคอยชื่นชมสาวไทยอยู่เสมอ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่มีแฟนอาเซียนยังรัก และให้การสนับสนุนกันอยู่ทุกครั้ง ในระดับโลกครับ